ไม่ค่อยได้เจอบ่อยมาก แต่อยากจะบอกว่าผมมีความรู้สึกว่าทุกคน ดูสวยขึ้นนะฮะ เพราะว่าใช้ Kiehl's หรือเปล่าฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมแอบเห็นแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเป็นลูกค้าของ Kiehl's ด้วยใช่ไหมฮะมีใครเป็นลูกค้าของ Kiehl's บ้างไหมครับ เป็นใช่ไหมครับ สำหรับใครที่อยู่ที่งานนี้แล้วนะฮะอย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะครับ และติด #Kiehl's on Location ด้วยนะฮะ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับผลิตภัณฑ์จาก Kiehl's ใช้ทั้งปีเลยนะฮะ คือสวยยันชาติหน้าเลยนะฮะ อยากให้ทุกคนได้ลองถ่ายรูปและใส่แฮชแท็กกันดูอาจจะเป็นคนโชคดีก็ได้ ได้นะฮะ ครับผมอ่ะ สวัสดีครับ สงสัยจะชอบเพลงเมื่อกี้ เล่นอีกสัก10 ทีไหม60 เวอร์ชันเลย ดีไหม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่วันนี้มาเชียร์กัน นะ ดีใจดีใจที่เจอทุกคนจริงๆนะฮะ ขอบคุณข้างหลังด้วยที่ดีดมากๆเลยนะฮะ เต้นเป็นกุ้งเลยนะฮะ ดูกุ้งเต้นนะฮะ ข้างหน้าอย่ายอมแพ้เขานะครับ นิ่งไม่ได้นะครับ ซึมไปนะเหนื่อยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นี่คือสนุกที่สุดแล้วครับ นี่ไปสวดข้ามปีนี่คึกคืนกว่านี้อีกนะครับเนี่ย ยืนฟังแล้วโยกได้นะครับ สนุกได้ไม่ต้องถึงพับเพียบนั่งฟังกันนะครับผมไม่เอานะครับ มอบให้กับคนที่กำลังคิดถึงใครบางคนอยู่ หรือถ้าวันนี้คุณที่คิดถึงผมนะฮะ เราก็ช่วยมาร้องดังๆแล้วกัน คิดถึงไหมอะ โลกตอนนี้เธอว่าง ใครที่ไหนใคร ไม่ได้เจอกันนานอยากทักทายได้ยินเสียงเธอก็พอนะโลกแห่งนี้เธอ เธอได้ชวนไป ไม่ได้เจอกันตั้งนานนัดเจอกันหน่อยไหมเอาจริงๆไม่ต้องขออะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ คิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเธอทำฟังที่เคย เท่านั้น ไม่ได้คิดถึง อะไรที่มันเกินเลย มันคิดถึงจังเลย ก็มาดิครับ วันนี้เธอไม่ชอบเสียงดังเธอก็รู้ในฟิกซัน ฉันเคยมีเธอ แล้วทำไม ห้องฉันอยู่ไหน ที่เดิมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราใน ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ คิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธอลำพังเหมือนที่เคยเคยแค่ขอเธอเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไร ที่เธอ มันคิดถึงเธอ มาหน่อย สุดท้ายแล้วเธอไม่บอกจะลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองบอกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เมื่อคนที่จะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออยู่แล้วจะรักเธอไว้ทำไมคนที่บอกไม่หลอกไม่รู้ตัวคำที่บอกไม่รอใจเพราะฉันกลัวเธอนั้นมาหลอก เพราะเธอนั้นบอก ก็เคยเป็นคนที่รักกันอีกสักพักก็เธอก็ไปกันการทำลงตัวเท่านั้นก็อย่าไปหวังต้องพูดอะไรหรืออันที่จริงไม่มีเธออยู่คำพูดฉันไม่ค่อยจะถูกเธอโกหก เธอลวงหลอกเธอบอกเธอทำให้ฉันทุกสิ่งแต่จริงไม่มีสักอย่าง บางครั้งที่บอกว่ารักคนอื่นแล้วหันมาบอกไม่เพราะคนอื่นแล้วเขาไปก่อนและทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้ สุดท้ายแล้วเธอไม่บอกจะลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เมื่อคนที่จะไปก็คงไม่ ฉันไม่รักเธออยู่แล้ว พร้อมยัง ฉันจะพาเธอลอย ลอยไปในอวกาศฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ เธอไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ลอยไปในอันตรายฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ เธอไม่ต้องกลัว คิดจะชวนไม่คิด You say shit I say shit 100% ไม่ต้องคิดชีวิตเล็กเธอไม่ต้องนั่งรอ I said don't พยายามทักทายกันนานมากมาย Got to say bye bye. I said don't be a little kid just so like Chris I'm gonna let you find ความรักทำให้ตกหลุม ความรักทำให้หลงรัก เหนื่อยไหมอยากให้เธอพัก และฉันจะพาเธอลอยความรักทำให้ตกหลุม ความรักทำให้หลงรัก เหนื่อยไหมอยากให้เธอพัก และฉันจะพา และฉันจะพาเธอลอย ลอยไปในอวกาศมีแต่เธอ มีแต่เธอ เธอไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอย ลอยไปในอันตรายฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ เธอไม่ต้องกลัว Yeah ขอบคุณมากฮะ